ดูได้
สวัสดีครับ
อันนี้ได้ปะเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โหเดินผ่านไปได้ไงเนี่ย นิสัย
ไม่กล้องโทรศัพท์เธอมันอันนี้ได้ไหม
แหม ฮะทำไม
มันตั้งเวลาถ่ายได้ไหม
พี่มิยังไม่เคยลอง
ลองดูดิเดี๋ยวเธอจะไปถ่ายด้วยกันสองคนโอ้ยลองได้เลย
เช่ารถ เอ ที วี ไหม เราบัง อันนี้เป็นดอกบูซันเวียนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะซุป ไว้นะ
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยว มาพักผ่อนนะหนึ่งคืนนะครับมาเที่ยวที่เขาใหญ่ นะครับก็ จะไป adventure หน่อยตามภาษาคน วัยรุ่นเหลือน้อยนะ ครับตอนนี้ก็เข้าเขตนี่แล้วก่อนที่จะมาจะจะมาเข้าใน ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมไปแวะไอ้ร้านไอ้ไปแวะไอ้ดอกไม้ญี่ปุ่นมาเนี่ย จะแวะปั๊มไหม ไม่แวะไม่แวะก็เลยไปเลยนะ เดี๋ยวจะไปกิน อาหารที่อะไรนะร้านอาหารปัตตาเวีย นะครับก็จะมี พวก น้ำผักนะครับ น้ำผักปลอดสารพิษนะฮะ เขาชื่อตาลีฟาร์มเขาใหญ่ อ่ะเมื่อกี้ผมพูดก็ผิดอีกแล้ว ตาวีฟาร์มเขาใหญ่นะตาวีฟาร์มเขาใหญ่ก็จะมี อาหารปลอดสารพิษนะพวกผักผลไม้ปลอดสารพิษ วันนี้ก็มากินที่ตาวีฟาร์ม อุ้ย
พอทานอาหารกลางวันแบบออร์แกนิกเสร็จนะฮะเพื่อสุขภาพ ผมก็ขับรถนะฮะจากอีกฝั่งหนึ่งก็คือปากช่องนะฮะ ขับเข้าไปในอุทยานนะฮะขึ้นไปจุดสูงสุดเลยนะครับของ เขาใหญ่นะฮะอุทยานเขา
ไม่พูดแล้วนะ
เออพูด
ใหญ่นะ ขับเข้าไปถึงค่ายทหารอากาศเลยนะครับ
ถ้าถึงหน้าค่ายแล้วจะปิดนะ
ไปหาพี่ชายด้วยนะครับพี่ชายทำงานอยู่
อืม
ข้างในนั้นนะฮะ เส้นทางที่ขับไปนี่คือเป็นเส้นทางของ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะฮะโดยเฉพาะช้างนะฮะผมผมก็กลัวเจอมากเลยนะฮะเดี๋ยวทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเพราะไม่เคย
พอยัง ไปอีกไหม
พอแล้ว
ไม่เคยมาเลยนะครับ
เขาจะมา
ตรงจุดที่ผ่านนี้พี่ด้วนก็มานะครับพี่ด้วน
วิ่ง
พี่งาทองมาด้วยไหม
เข้ามาหาของกิน
ไม่แน่ใจนะฮะ ขับรถไปก็ลุ้นไปนะครับ ขับไม่เร็วมากนะฮะ ขับประมาณหกสิบนะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในภาพที่เห็นอ่าแหว่งๆนะขาวๆนี่ขาวๆนะคือโป่งดินนะโป่งดิน เป็นแร่ธาตุที่ทำให้สัตว์ป่ามากินกันนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่ช้างนะ ดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว มากัน ช้างก็จะลงมากันเนี่ยคนก็มาพักผ่อนกันที่นี่ ก็พักผ่อนในอุทยานกัน
อากาศบนเขานี่เย็นนะครับเย็นนะครับ สบายเลยนะครับอากาศบริสุทธิ์มากนะฮะ
ไม่ลงแล้วนะไปนะ
ผมขึ้นไปข้างบนมาแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็กำลังขับกลับนะครับไปที่พักนะฮะ
กวางจะออกมาเยอะ
คนก็มาเที่ยวมาพักผ่อนกันหลายอยู่นะครับจักรยานก็มีนะครับ